สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้ว ร้านป.รุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็มาแนะนำสินค้าที่เข้าใหม่ รถผมเข้าเยอะนะช่วงเนี้ยเดี๋ยวจะถ่ายรีวิววันต่อวันเลย เพิ่งไปเก็บรถมาเสร็จ คันแรกเนี่ยที่ผมจะถ่ายเอาเดียวๆก่อนนะคลิปเนี่ยขอแค่เดียวๆเอาเดียวๆพอ Isuzu D-Max ตอนเดียว ถามว่าจดปีใดผมบอกจดก็ได้ผมเบิ่งเล่มละเล่มอยู่กับผมนะครับ จดปี 45 Isuzu D-Max ค้าขายต้องชัดเจนนะครับ บอกลูกค้า ภาษีเพิ่งหมดไปเดือนกรกฎาคม นี่ครับ ขับมาเพิ่งถึงเลย สวยนะครับ ไฟท้ายออกทุกดวงนะครับ ออกหมดไฟท้าย นี่ไฟท้ายออกหมด ออกหมดนะครับ ผมมักนี่ละกระบะ กระบะมันบ่ผูไหม กระบะยังงามอ่ะ เนี่ย กระบะยังสวยเลยเนี่ย สวยมากตอนเดียวเพิ่งเข้ามา เอาให้ไวเลยนะ ใครจะเอาเนี่ยฮอดนาเกี่ยวเขานี่ให้ไวเลย สีรอบนอกเนี่ย โอเค นี่ ผมมักความนี่แหละ เดิม สีเดิมนะครับ สีเดิมมาก แต่จะมีรอยแค่ตรงนี้ ตรงแก้มฝั่งซ้ายนะครับ มีรอยบุบหน่อยเดียว แก้มซ้ายครับเนี่ย เห็นไหมครับ มีรอยบุบหน่อยเดียวครับฝั่งซ้าย หน่อยเดียวแค่รอยบุบหน่อยเดียว เครื่องตัวเนี้ย2,500 เทอร์โบนะ2,500 เทอร์โบ ยังจ้าได้กระบอกเลย นี่เพิ่งได้เข้ามา กว่าเจ้าของขายได้ใจ กว่าเขาจะใจอ่อนขายให้นี่อู้ใช้เวลา บอกว่าแบ่งปัน FC แบ่งปัน FC อยากรู้ทีเด็ดอีกอย่างหนึงนะครับ คือความสวยนะ ผมให้ด้วยกันเลยนะหนึ่งคือ ทะเบียนครับ ทะเบียน23อ่ะ ลองดูทะเบียนอ่ะ23อ่ะ แต่ตรงนี้มีรอยสีเปิดหน่อยนึงนะ สีเปิดธรรมดารถใช้งานมาครับ แต่อย่างสวย ไฟเลี้ยวไฟอะไรออกหมดนะครับเนี่ย อย่างสวย Isuzu D-Max ตอนเดียวคร่าวๆครับ ดูคร่าวๆก่อน ผู้ใดจะซื้อให้ไวเลยนะครับ อย่างไวเลยนะ เบาะไม่ขาดนะ เบาะไม่มีรอยขาด เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะไม่ขาด บอก FC เลยเบาะไม่ขาดนี่ครับ เบาะไม่ขาด ผมถ่ายช้าๆให้ดู เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะไม่ขาด สภาพพื้นหลังคา หลังคาก็โอเคนะครับ สวย พื้นหลังคาสวย แต่กระจกเนี่ยอยู่นี่นะใส่แล้วกระจกใส่แล้วนี่เด็กกระจก นี่นะครับกระจก มันเป็นกาวติด นี่ มันเป็นกาวติด มันหลุด นี่ กระจก สวย เครื่องอย่างแน่นเลย 2,500 เทอร์โบ D-Max จดปี 45 ฮอดหน้าเกี่ยวข้าวนี่ ไผซื้อไปเกี่ยวข้าว ขนของ คนนั่นคนเนี้ย ผมว่าใช้ตัวนี้นะคุ้ม ถ้าผมบอกราคาเดี๋ยวจะตกใจ ผมจะบอกราคาถูกๆ แบ่งปัน FC เลยคันเนี้ย บอกถูกๆ เลย แบ่งปัน FC แห้ง แห้งครับ ลงใต้ ใต้ เห็นไหมครับ อย่างแห้งเลยนะตัวนี้ ทะเบียน บท 23 นะครับ ทะเบียนสวย ได้รถคันนี้พร้อมทะเบียนสวย เอาอย่างเงี้ย แจ้งราคาเลยดีกว่า เพื่อแบ่งปัน FC เอาราคาทั้งคันนะครับ ผมแบ่งปันราคาทั้งคัน ถ้าแพง ต่อรองผมอีก ผมให้ทุกรถทุกราคา ลดได้ทุกราคา ลดให้ FC ลดได้ทุกราคา ถ้าจะเอาทั้งคันนะครับ เล่มมี ภาษีเพิ่งขาด ทะเบียนพร้อม เอกสารครบ ชุดโอนครบ สภาพนี้นะ ให้ไวเลยนะครับ สายใหม่แท้ละเบิ่งแล้ว 79,000 เอาลองดู 79,000 ราคาเนี่ย เนี่ย 79,000 นี่ อีซูซุดีแม็กตอนเดียว ราคา 79,000 รถขับได้ ครบหมดครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบหมดอยู่กับผม ทะเบียนสวยด้วย 79,000 ลองดูครับ ให้ไวเลย ใครหารถใช้อะ ราคาแบ่งปันแบบเนี้ย 79,000 ดึงไอให้ดูเลยเมื่อกี้เนี่ย 79,000 ราคาเนี่ย แบ่งปัน FC เลย ไฟออกหมดนะครับ ไฟเบรก ไฟหน้า ไฟหลัง ไฟเลี้ยวซ้ายขวา ผมลองให้แล้ว ออกหมด 79,000 ป๊าด รถ 79,000 สภาพนี้ผมว่ายังแจ่ม เอาอย่างเงี้ย สนใจโทรให้ไวเลยครับ เบอร์ 0809197704 0849549907 ก็ลูกค้าที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับผม ปังๆ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขานะครับ ร่ำรวยทุกคนนะครับเด้อ ให้ไวนะครับ 79,000 บาทครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ป.รุ่งเรืองเชียงกง TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกง แล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ